กูอยู่ไม่ไม่ไม่รู้มาดูกันสิว่าเที่ยวนี้กระทิงแดงเพชรนาวากระทิงแดงเพชรนาวาเที่ยวนี้อยู่ในร่องน้ำแดงผายแดงเซ็งไปเยอะไปไปเยอะเจ้าแม่ประดูทองเจ้าแม่ประดูทองเอาละเว้ยเที่ยวนี้มันละเว้ยมันละเว้ยดูสิว่ากระทิงแดงเพชรนาวาประดูทองที่ชี้นี้แบบนี้กระทิงแดงว่ายังไงไม่รู้มาดูแล้วจ้า
เอาละเว้ยประดูทองบอกว่าฉันจะต้องชำระแค้นให้น้องประดูนั้นว่าแล้วประดูทองก็ออกเรือมาอย่างแรงเว้ยส่วนกระทิงแดงก็ไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้ผู้กองสวัสดิ์สามลุยท่านบอกว่าผู้กองสองสามลุยเอาละเว้ยมาทางหน้ามันละเว้ยเราจะติดตามไปเพื่อประดูทองส่วนกระทิงแดงก็เริ่มพุ่งแทงลงไปไล่ไล่ตำรวจประดูทองแล้ว
เอาละครับจับไม่จับจับไม่จับ ที่สี่
ดูทองดูทองดูทองมันไปไหนบอกว่า
ว่าแล้วเอาไว้ไม่เหมือนที่คุยกันไว้ทักทายทักทายแบบนี้ล่องน้ำสีน้ำเงินฝั่งถนนเจ้าแม่ประดูทองของพระเรือจากราชนาวีไทยผายหนีแบบนี้สบายสบายครับผายหนีเข้า
เส้นชัย กับเรือเข้าเส้นชัยตามสายตาผู้ มันใหญ่ไม่เกเรไม่เจ้าชู้ปักที่ได้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีน้ำเงิน นามว่าเรือเจ้าแม่ประดูทอง เจ้าแม่ประดูทองเป็นเรือชนะครับพี่น้อง ครับพี่น้องเราพักเที่ยงนะครับอ่าเราพักเที่ยงนะครับ